สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย แม่นมจะพามาดูอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่จัดการแบบ กลางสายฝนด่วนๆนะคะ ได้แค่นี้ก็อิ่มท้องได้เช่นกันนะคะ ไปติดตามดูค่ะ ว่าเราไปเริ่มต้นตรงไหนอะไรตรงไหน ไปอีกหนึ่ง EP ค่ะ ทุกท่านค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ตามมานะคะ ตามมาค่ะ ยาวไป ยาวไป
ต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายค่ะ มาทานด้วยกันกับข้าวค่ะ มาค่ะ
เก็บผักกาดนาต่อค่ะ ทุกอย่างได้หมดแล้วนะคะ ทุกอย่างอยู่ในถุงหมดแล้ว นี่ค่ะ ต้นสะเดากับต้นดอกแคเนาะ ให้พี่จงค่ะ ส่งให้พี่จงเนาะได้ จะเก็บผักกาดนาไปทำอาหารเมนูเย็นนี้อีกต่อไปนะคะ ไปค่ะ ผักกาดนาคืออะไรนี่ค่ะ วันนั้นกินแล้วติดใจนะ ลวกกับน้ำพริกก็ได้ เอาไปทำไส้ขนมก็ได้นะทุกท่านค่ะ อุ้ย เอาไปทำขนมผักกาดอะค่ะ โอ้ย นี่ไงผักกาดนา เห็นไหมคะทุกคน อันนี้คือผักกาดนานะคะ เจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่คือผักกาดนาอาหารอันโอชะของเรานะ เขาคนโบร่ำโบราณสอนให้ลูกให้หลานกินนะเนี่ย วันนั้นแหละเยอะขนาดเลย อร่อยมาก เนี่ย นี่เลย ทำคล้ายๆกับผัดผักโขมอ่ะ ทำเหมือนคล้ายๆกันเลยนะ เหมือนผัดผักโขมอ่ะนะ ทำเหมือนกันเลยเด๊ะๆเลย มีหมูสุกหมูสับอย่างนั้นเลยนะคะทุกคน ทำเหมือนกันเด๊ะๆนะ แต่อันนี้ต้องใส่อะไร น่าจะใส่กะปินิดนึงเนาะ ไป มีอีกไหม อุ้ย นกค่ะนก ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตรงไหนอีกเนาะ มันจะมีตรงไหนอีกเนาะ เมื่อกี้เราเห็นตรงไหนเนาะ ที่เราเดินผ่านมาเห็นแค่นี้ เราไปเปลี่ยนทางใหม่ แล้วก็เดี๋ยวอ้อมมาทางนู้นอีกทีหนึ่งนะ มีไหมเอ่ย อ้อมก่อน อ้อมก่อน มีไหม ดู น้ำหลากเห็นไหม น้องคนดำนาเขาก็มา โอ้ เขาปลูกวันเดียวจบนะทุกท่านทุกคน ไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราไปลัดข้างหน้านะ เดี๋ยวเราไปอีกที่เราออกมาเมื่อกี้ โอ้ย นี่อีกต้นหนึ่ง เห็นราคา เห็นราคาเนี่ย ต้นเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ว้าว สวยมาก เออ เขาพาให้เราเดินมาเจอเนาะ อยากมาตรงนี้ สวยมากทุกคน สวยมาก ที่เห็นเนี่ยใช่หมดเลยเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ กินผักพื้นบ้านดีที่สุดนะ ปลอดสารพิษนะ ไม่มีแล้วนะ เราเดินค่ะ ได้อีกสักสองกำแค่เนี้ยพอแล้วนะ มีไหม มีอีกไหม เดินตรงนั้นมีอีกไหม มีต้นเล็ก ต้นเล็กก็เอาเนาะ เผื่อเนาะ เอาออกอีก ให้มารอชุดนั้นน่ะนะ ประมาณ เอ้ย นี่อีกต้นหนึ่ง ก็มีเรื่อยๆ นะ มีเรื่อยๆ เราได้มื้อหนึ่งเราก็พอแล้ว อาหารแบบโบราณนะพวกท่าน ปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ นี่อีก มีอีกแล้ว นี่ค่ะทุกท่านทุกคน แต่นี้ไม่ค่อยสวย ก็เก็บไปแล้วกัน เผื่อมันไม่มีเนาะ เผื่อไปด้านหน้าไม่มี โอเค เก็บไปค่ะ กล้องจะแกว่งนิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ อันนี้ไม่ใช่นะ มันคล้ายผักกะแยงน้องอาร์มนั่นแหละนะ ผักขะแยง ผักขะแยงเนี่ย น้องอาร์มบอกฝาแฝดเลย แต่มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ คนละชนิดกับเมื่อกี้นะ ไม่ใช่นะ ผักกาดนาเราก็ไม่ใช่นะ แต่ก่อนเราคิดว่าเป็นผักกาดนา เอาให้น้องสาว น้องสาวหัวเราะ เพราะว่านางมีแฟนคนทำนาไง นางจะรู้จัก ของเราอะไม่โอเคเลย ของเราอะได้แฟนเป็นนักพากย์หนังนะทุกคน อยู่ที่โรงหนังเชียงใหม่นะ สุริยงสุริยานะ <laughs> นางเป็นคนพากย์หนังอะ เล่าประวัติ เล่าประวัติให้ฟังนะคะ แต่ลูกมันยังไม่เล่านะ ลูกยังไม่เล่าให้ลูกฟังเลย เมื่อกี้เรามาทางนี้ไม่เจอนะ ไปอีกเส้นหนึ่ง สมุนไพร หญ้างวงช้างก็พอมีนะ เมื่อกี้เดินมาก็เจอต้นสองต้นนี่แหละ ที่ของเราตากแห้งไว้ก็มีนะทุกคน โอ้ย เราจะเดินไปตรงไหนดี เราดูเส้นนี้มีไหม เส้นนี้อะ น่าจะไม่มีนะ น่าจะข้ามฝั่งโน้นแล้วค่ะ กวนเป็นทางตันตรงนั้นนะ มาทางนี้ เสี่ยงดูนะคะทุกคน เสี่ยงดูค่ะ เป็นทางออกมาทีเนาะ ทำอะไรกัน โอ้ เนี่ย ต้นเนี้ยสมบูรณ์ อันนี้ของน้า ต้นเนี้ยของน้า ดูหญ้า ต้นสูงก็จริง แต่ทำเยอะมากไง อ๋อ นี่ไงผักกาดนามี ทำเยอะมาก พอทำเยอะมากดูแลไม่ทันอะ ที่เยอะมากทุกคน แบ่งให้น้องชายเขาหน่อย น้องชายก็กับลูกชายเนาะ โอ้ย หน้ามืดแล้วทุกคน ไป นี่ โอ้ เสียดาย เหี่ยวไปแล้วอะ เหี่ยวก็เอาได้เนาะ เนี่ย ไปลวก ลวกก็พอได้อยู่ อันนี้แก่แล้ว แก่แล้วให้เขาเป็นเชื้อต่อปีต่อๆ ไปเนาะ คนหน้ามืดค่ะ หน้ามืด หน้ามืด แต่จะพยายามให้เดินให้ถึงนะ นู่นค่ะที่ดอก อ๋อ พี่จง ดอกขี้เหล็ก ดอกข้างบนนู่นแล้วอะ ดอกขี้เหล็กมีแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเดินดูใกล้ๆ เนาะ เมื่อเอาได้ก็จะเอาลงพร้อมกันน่ะ สูงมาก แต่ทำไมข้างล่างมันทำไมไม่นั่นน่ะ นู่นน่ะ สูงลิ่วเลย ประมาณ 7 ถึง 8 เมตรนู่นน่ะเนี่ย จงพี่จง โอ้ ดีนะเราไม่มาทางนั้น รอยต่อค่ะ ที่ดินรอยต่อของน้ากับของหลาน นั่นค่ะ กระโดด โอ้ บุ้งก็มีเยอะแยะแถวนี้ ผักบุ้งมีค่ะ นั่น นก เราเดินไปอีกที่หนึ่ง ผักบุ้งมีเยอะแยะ บุ้งมีเยอะแยะนะคะทุกคน ถ้ามาเก็บผักบุ้งก็มาได้นะ แต่ผักบุ้งมีข้างบ้านมีนี่ เจอแล้วผักกาดนา สรุปแล้วเดินเข้าถึงบ้านนะได้เยอะเลยนะ กัดนา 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 เขาจะออกขมๆ นะ รสชาติก็จะออกขมๆ นะทุกท่านทุกคน รู้สึกว่าเราจะหน้ามืด เริ่มจะหน้ามืด ไม่ได้พกน้ำมาด้วยไง คิดว่าจะมาแป๊บเดียวนะทุกคน หมักผมแล้วก็มา เดินมาค่ะ นี่ค่ะทุกคน โอ้โห นกค่ะ นู่นฝนมาอีกแล้วทุกคน ฝนมาอีกแล้วนะคะ ฝนมาแล้วค่ะ งั้นก็ขอลงไลฟ์ไปเพียงแค่นี้นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ เอาท้องไร่ท้องนาชนบทมาฝากทุกท่านนะคะ นะ พวงระยะไลฟ์สไตล์นะคะ สวยมาก ดูนี่ สวยมากนี่ค่ะ ได้ละเต็มถุงนะ ผักกาดนาได้ละ ได้ละ โอเค ขอบคุณค่ะทุกคน นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะ แล้วก็ได้ผักกาดนาอย่างสวยงาม อันเนี้ยสวยที่สุดเลยนะ สวยค่ะ สวย โอเคค่ะ เขาไม่รู้ เขาก็ไม่กินนะ ที่จริงเขากินได้นะ แต่เขาไม่น่าจะไม่กินมั้ง ประมาณสองเวอร์ชัน ผักกาดนานะคะ แล้วก็เห็ดโคนนะคะ แช่ไว้แล้วก็ไปเอาผักกาดนามาค่ะ สองเวอร์ชัน
ลวกเสร็จเราก็แบ่งเห็ดที่ว่ามันใกล้จะเสียลง
มาละ เตรียมลวกผักกาดนาค่ะ มาค่ะ นู่นผักกาดนาอยู่นู่นนะ ล้างมาละ นี่ โอ้ ลูกทุ่งบ้านๆ นะ กึ่งบ้านๆ กึ่งสากลนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย ฝนมาแล้วนะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ พายุค่ะ อยู่กลางทุ่งเมื่อกี้นั่นแหละเนาะ ก็เมนูถัดไปนะทุกคนขา นี่ก็เมนูถัดไปนะ เดี๋ยวจะไปหานะ เพิ่งล้างเสร็จค่ะ แต่ยังไม่ได้บีออกจากกันนะเนี่ยค่ะ ได้แปดดอกนะคะ งวดนี้น่าจะมี 7887 นะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะ มาค่ะ วันนี้วันที่ 25 ทุกคน ฟังนะ ฟังนะ สะออนไหมคะ ชื่นใจไหมคะ ชื่นใจไหมคะ เนี่ยค่ะ เสียดายเนาะ เสียดายไอ้ที่เราไปช้าไปนิดหนึ่งนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เนี่ยค่ะ ทุกท่านทุกคนนะ เบลอเบลอเลยนะ เท่ากับฝ่ามือเราเลยนะ นี่ค่ะ จะได้สามดอกข้างล่างนะ สามดอกข้างล่างอะ ก็ยังกินได้อยู่เด้อ แต่เราเอาโคนมันไปหมักต่อแล้วเด้อ เอาไปที่โคนจอมปลวกเราละ เรียบร้อยแล้วนะ ไปค่ะ ได้สองเวอร์ชันนะ กาดค่ะทุกท่านค่ะ ใส่ผักกาดนาค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลวกแค่ปุ๊บเดียวนะคะ แค่รอบเดียวจบนะ แค่ก็ผ่านน้ำร้อนก็พอนะ แล้วเราไปผัดอีกรอบหนึ่งเด้อ แค่เราไปลวกนะ เขาใส่น้ำเกลือแล้ว เอาเกลือใส่ลงไปแล้วเนาะ เอาผ่านน้ำเกลือเฉยๆ นะคะ ทุกท่านทุกคนเนี่ย แป๊บเดียวเขาก็ยวบตัวลงเลยนะ นี่ แค่นี้เอง นี่ค่ะทุกคน ผักกาดนา เรียกผักกาดนาเนาะ เดี๋ยวจะไปผัดให้ดูนะคะ โอเค นี่เลย นี่ค่ะ แค่เนี้ย แค่เนี้ยพอแล้วนะ แค่นี้แหละ ผ่านแค่น้ำร้อนเฉยๆ นะ ตก กับข้าวก็ไม่มีนะคะ นี่ค่ะ ทำน้ำยำค่ะ ทำน้ำยำผักกาดนานะคุณค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำแบบง่ายๆ นะคะ ไม่มีอะไรเลย ที่จริงอ่ะ เขาขั้นตอนเขาเยอะมาก แต่เราอ่ะฝนตกนะท่าน จะไปเอาผักอะไรมาเพิ่มเติมไม่ได้แล้วนะ เวลานี้ฝนตกค่ะ เราก็มีเครื่องปรุงเนาะ มีใส่กะปิ เราก็ไม่ใส่ ใส่ปลาร้าลงไปแทนนะ เนี่ย เราจะยำนะ ยำผักกาดนาตรงนั้นค่ะ นะ แล้วเราจะใส่เห็ดโคนไปด้วยนะคะ เห็ดโคนที่เราได้นะคะทุกคนทุกคน เห็ดโคนค่ะ เห็ดโคนค่ะนะ เอาอันแก่ๆ ลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เห็ดโคนค่ะ มันจะทิ้งไว้ไม่ได้ เลย
เวียนหัวแล้วค่ะ พายุเข้าอย่างหนักค่ะทุกคน หนักเลยค่ะ ถือว่าหนักเลยนะ ภาคเหนือเจอวิกฤตค่ะทุกท่านทุกคน ตัวเล็กตัวน้อยมาเพ่นพ่านบ้านแม่หมดแล้ว ตอนเนี้ย ไม่ได้อยู่กักบริเวณแล้ว เพ่นพ่านใหญ่เลยนะคะ เพ่นพ่านกันใหญ่แล้วนะคะ ไปดูนะคะทุกท่านทุกคน แอดก็จะทำแบบง่ายๆ เนาะ เอาอีกสามสี่ดอก เอาไว้ทำอีกหนึ่งเมนูนะคะ อันนี้ขอยำตรงนี้นะ กินด่วนๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ใหญ่ๆ เราเอาใส่ตรงนี้เนาะ มันถือเอาไว้พรุ่งนี้ไม่ได้ ทำเมนูพรุ่งนี้ไม่ได้ มันฟังนะ ฟังฟ้าร้องนะทุกท่านคะ นะ ฟ้าร้องนะ อุ้ย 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 ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง ไหน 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่อาหารหนู ไม่ใช่ค่ะลูก ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่อาหารพวกหนูเนอะ ถอยไปค่ะลูก แม่ให้กินนมกินอะไรแล้วมาเพ่นพ่านอะ ยังค่ะ ยังค่ะลูก ตอนนี้เราใส่พริกไทยไปแล้วค่ะทุกท่านค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผักกาดนาที่เราลวกไว้นะคะ เอาไปใส่ตรงนี้นะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกท่านคะ นี่ค่ะ เอาแบบคลุกคลิกนะคะ คลุกคลิก คลุกคลิก โอเคค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ เอาเมนูง่ายๆ กับทุกท่านทุกคน เมนูง่ายๆ แล้วฝนตกค่ะ ฝนตกปั้มปิ้มปั้มปิ้ม ลมอย่างแรงค่ะเนี่ย ถ้างั้นเราไม่ได้ทำกับข้าวนะ เมื่อกี้ก็จะทำกับข้าวอยู่กับย่าทวด มันทำไม่ได้ ก็ตั้งกล้องไม่ได้ ก็ทุกท่านทุกคน ตั้งกล้องไม่ได้จริงๆ นะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่พริกสำเร็จเนาะ เอาพริกสำเร็จดีกว่าค่ะทุกคน พริกสำเร็จใส่ไปเนาะ เราจะรวบรัดนะคะ มันไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวจริงๆ นะ พริกสำเร็จค่ะ นี่ พอประมาณนะคะ แค่นี้พอค่ะ พอแล้วแค่นั้นนะฮะ เหลือเฟือ เผ็ดแต่กินไม่ได้นะ ไม่ชอบกิน กินเผ็ดไม่ได้ ปวดท้องอยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มีหมูด้วยนะ ประมาณนี้ ผักเราลวกเลยเนาะ ผักกาดนาเราลวกเลยนะ ผักจุมปี ผักจุมปา และอีกอย่างเขาเรียกผักอะไรเนาะ ผักกาดนาบ้านเราเนาะ ผักจุมปี ผักจุมปีกับผักอะไรเนาะอีกอย่างหนึ่งอะ ผักปอด เออ บ้านพ่อสาธรเรียกผักปอดเด้อ ผักปอดว่างั้นนะ โอเคค่ะเดี๋ยวแอดจะปรุง ไม่รู้เหมือนกันเนาะเราใส่ปลาร้าไปแล้วไม่รู้เหมือนกันว่า เขาจะมีไอ้นั่นไหม มีชูรสไปด้วยอ่ะปลาร้ากับ พริกตาแดงไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะเพราะเราใส่ ผงนัวไปนิดนึงนะทุกคน อยากกินอาหารใช่ไหมกินอาหารเดี๋ยวแม่ให้ไปพอละแค่นั้นพอ มันมาอีกแล้วท่านฝนมาอีกแล้วค่ะ ยอดพวดยังไม่ลงนะคะ เราอัดคลิปเนี่ยเราไม่ได้เปิดเน็ตนะทุกคน นี่ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนเนาะเอาให้สุกก่อนนะคะเราค่อยมาเอาผักกาดลงนะ
เอาลงมาเดี๋ยวแม่ให้อาหารนะเอาลงมาเร็ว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  มีกินมีใช้มีเก็บมาแล้วมีกินมีใช้มีเก็บแล้วที่กินร้อนอยู่ข้างนอกมีโอ ใช้เพื่อมีกินมีใช้มีเก็บมามาเขาลูกเอานี่มานี่มานี่เด็กๆมานี่
ไหวไม่ไหวไม่ไหวเอาเดือดแล้วค่ะทุกคน เดือดแล้วเราจะชิมอีกนิดนึงนะว่าโอเคไหม นี่ค่ะ ยังไม่ได้ดูหม้อข้าวแล้วข้าวมีหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนโอ้ยเนาะ อร่อยละ แล้วเอาผักกาดนาลงก็จบเลยนะคะทุกคนเอาผักกาดนาลงเรียบร้อยเรียบร้อยเลยถือว่าขั้นตอนจบเลยนะ นี่แหละมื้อง่ายๆนะมื้อเรียบๆง่ายๆของแอดเองเด้อ อ่ะค่ะ ตักค่ะลูกกัน เขาจะมีรสขมน้อยๆอ่ะนะ มาค่ะไม่เคยกินก็ลองดูนะผักกาดนาค่ะ ผักปอดนะคะเดี๋ยวเอา ไว้ข้างหน้าว่าเราทำเมนูนี้ได้สบายสบายเลยนะ ได้หนึ่งเมนูนะคะ ฟ้าร้องพายุเข้าอย่างแรงเลยทุกท่านทุกคน นี่ค่ะ เราก็รอให้มันน้ำงวกๆกว่านี้เนาะ ปิดไว้นะคะปิดไว้ก่อนค่ะใกล้แล้วค่ะลูกทุกท่านค่ะใกล้แล้วค่ะแอดหิวข้าวแล้วเวลานี้ไม่รู้เหมือนกันไม่มีข้าวก็เอาวุ้นเส้นจะลวกแล้วก็ราดวุ้นเส้นแล้วก็ลวกมาโอ้ไม่ไหวแล้วค่ะ นั่นฟ้ายังร้องอีกเราปิดเน็ตนะคะเราไม่ได้ใช้เน็ตเลยค่ะง่ายๆเนาะทุกท่านค่ะคือผักปอดอะเขาสุกง่ายเนาะ ลวกแค่ผ่านน้ำมาออกเลยนะก็โอเคแหละตรงนั้นนะคะ เขาจะมีขมนิดๆเราก็ใส่อะไรไหมทุกท่านคะ ใส่อันนี้ไปนิดนึงเนาะ เขาจะมีขมนิดๆนะ รสเขาจะออกขมเนาะ เผ็ดนิดๆนี่เลย เราก็ลงทุนแค่หมูเนาะหมู30 บาทนะคะท่านคะ ผักกาดนาเก็บอ่อนเนาะเห็ดก็ออกในบ้านเรา ลงตัวค่ะ ลงตัวเจ้าค่ะอร่อยเจ้าค่ะ ทุกอย่าง perfect เจ้าค่ะ อีกนิดนึง พอแค่นี้พอ เนาะเกินกว่านี้ไม่ไหวนะเกินกว่านี้ก็เป็นเรื่องนะคะ เพราะพริกไทยมีกลิ่นพริกไทยแล้วเนาะพริกไทยก็มีนะ นี่ค่ะทุกคนรู้สึกปวดท้องนิดๆละ แล้วก็อดที่จะกินอะไรที่มันมีรสเผ็ดๆน้อยๆนะประมาณนั้นนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะเราดูข้าวกันถ้าข้าวมีก็จะกินข้าวนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะเละๆเนาะแต่เห็ดโคนเราก็เป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะคะ อันนี้คือผักกาดนานะคะ ผัดผักกาดนายำผักกาดนาเนาะเราไปยำเป็นนั่นนะไม่ได้นั่นนะไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรเนาะ แล้วเราก็จะใส่นะคะกระเทียมเจียวโรยหน้าก็แค่นี้เองนี่ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นบ้านๆนะคะทุกคนนะคะ หมดแล้วค่ะ นี่คืออะไรที่ว่าหารสองหารสองอยู่ตรงนี้เองนะคะเนี่ยค่ะ หารสองหารสองเป็นอย่างนี้นะคะหน้าตากินด้วยกันค่ะทุกคน ทานด้วยกันเด้อนะคะ แล้วเราก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือตัวนี้ค่ะ ของมันคู่กันเนาะอันนี้ ของมันคู่กันค่ะ นะคะทานด้วยกันค่ะนี่เลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหม ของมันคู่กันของมันต้องคู่กันประมาณเนี้ยเนาะเนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะน่าทานไหมคะผักกาดนาค่ะกับเห็ดเนาะ เห็ดโคนเราค่ะเนี่ยค่ะเห็ดโคนเราก็จะเห็นนะนี่อันนี้เห็ดโคนนะคะที่เป็นชิ้นๆเนี่ยไม่ใช่หมูนะหมูอ่ะหายไปละหมูมันจะแตกมันเป็นชิ้นไปแล้วนะทุกท่านค่ะอันนี้ที่เห็นเนี่ยคือเห็ดค่ะ ที่เห็นเป็นตุ่มๆเนี่ยนะคือเห็ดทั้งนั้นนะคะ อร่อยด้วยกันค่ะทุกคน นี่แล้วหน้าตาผักกาดนานะ เอาไปยำแล้วเอาไปคลุกกับ เครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็มีเห็ดโคนด้วยนะ ออกมาหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคนมาค่ะ เชิญทุกท่านทุกคนเลยนะคะ อาหารเมนูด่วนๆกับฝนตกเนาะได้แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะทุกคน ผักกาดนาเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ออก ตามท้องไร่ท้องนานะคะแล้วก็เก็บเอามาปรุงอาหารแค่นั้นเองค่ะ อยู่ได้ค่ะนะ อยู่ให้เป็นกินให้ได้นะอยู่ให้ติดดินประมาณนี้เนาะทำอะไรก็ได้เอามาปรับประยุกต์เอานะคะนี่ค่ะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้น่าทานไหมคะทุกคน ใครไม่ลองทาน ใครไม่เคยทานก็ทานเด้อเอามาทำเมนูนี้นะคะเราก็ใส่หมูสับไปนะ ตามคลิปนั่นแหละค่ะ แอดเอามาฝากให้ทุกท่านทุกคนนะคะ ทุกคน มันมีแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะทุกคนนะเห็นไหมเสียงเตือนมาอีกแล้ว กำลังจะทานข้าวเอ้ยทานกาแฟรอบเช้านะพี่เมียมาอีกแล้วค่ะ อันนี้รอบเย็นๆนะคะ อันนี้ถือว่าเราอิ่มท้องกันแล้วนะทุกคน นี่เลย น่าทานไหมคะทำง่ายๆกันทุกคน ตามขั้นตอนนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องเอาไปอะไรละผักกาดนาเขาจะสุกง่ายเหมือนที่ว่าเนาะเขาจะมีรสขมนิดๆนะถ้าใครไม่ชอบไอ้ลวกแล้วก็ล้างน้ำพอล้างน้ำมันขมก็ไม่ง่ายไม่ยากค่ะ ไม่ง่ายแล้วไม่ยากเอาน้ำตาลทรายเข้าไปตัดนิดนึงโอเคนะไปกันค่ะ
ทานข้าวด้วยกันค่ะฟังนะฝนยังไม่หยุดค่ะทุกคน ถอยออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มค่ะกี่โมงกี่ยาม6:17แล้วลูกท่านย่าลงก็ไม่ได้โบกมือเพราะว่า พายุเข้าหนักเลยค่ะ ปล่อยคลิปไปแล้วนะไม่ได้โหลดละเอาปัจจุบันทำด่วนนะคะ ฉุกเฉินค่ะ ทุกคนมาทานด้วยกันเด้อแอก็ทำเนี่ย นะไม่ได้ทำอะไรนะจะเอาอะไรแดงดั่งใจนะเราจะทำนู่นนี่นั่นไม่ได้นะคะเอาออกได้แค่นี้เองนะ ได้แค่นี้เองได้เห็ดมาเนาะ ได้เห็ดโคนมาก็ได้แค่นี้เองค่ะ เอามาทำเมนูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ เมนูตรงนี้เนาะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ เราก็จะ ทานไปด้วยกันนะคะ ทุกคนมาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สุขสวัสดีค่ะวันที่25นะคะทุกคน เอาลืมเปิดแฟลชไฟ เขาก็จะออกอย่างนี้นะ อันนี้คือเห็ดนะคะ ที่เป็นตุ่มๆตุ่มๆนี่คือเห็ดนะเห็ด อันนี้ก็เห็ดค่ะ อันนี้คือเห็ดนะ เห็ดโคน เห็ดโคนดอกใหญ่ๆเลยค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมท้องเห็ดนะท้องเห็ด เห็ดจะเยอะกว่าผักนะเห็ดเยอะไปเนี่ยค่ะ ก็เราใส่เห็ดนะเห็ดก็แทนเนื้อได้นะ โอเคค่ะทานด้วยกันเด้อค่ะทานด้วยกันค่ะ
แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะไปก่อนนะคะทุกคน